ตาดา สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้อยู่รายการ Little T ซึ่งวันนี้นะทุกคนเราจะพาทุกคนเนี่ยมาดู My Love Mix-Up เขียนรักด้วยยางลบ EP ที่0จะบอกว่าชนลงมาก
ด้วยความที่เรื่องนี้ค่ะดัดแปลงมาจากตัวมังงะเนาะ My Love Mix Up ในเวอร์ชันญี่ปุ่นว่าพอมาเป็น setting ที่ไทยตัวละครเป็นคนไทยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีการเพิ่มกลิ่นอายความไทยๆขึ้นมา ซึ่งมันจะทำให้เรื่องเนี่ยสนุกขึ้นแล้วหนูก็เชื่อเลยว่าทุกคนจะสามารถ relate กับตัวละครแล้วก็เส้นเรื่องที่เกิดขึ้นได้มากขึ้นค่ะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเคยผ่านประสบการณ์ชีวิตมัธยมชีวิตที่ไปโรงเรียนมาอะไรเงี้ยค่ะก็คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้น่าจะพาทุกคนกลับไปใช้ชีวิตมัธยมร่วมกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เอ้ย
พอมันมาต้องมา adapt เป็นไทยอ่ะมันก็เลยนำมาสู่ว่าสถานที่ของเรื่องที่เกิดขึ้นก็ต้องเป็นสถานที่ที่มีกลิ่นความเป็นญี่ปุ่นด้วยอะไรเงี้ยนั่นก็คือศรีราชา
เยปั่นพูดเก่งมาก
เพราะศรีราชาที่แทบจะเป็นเมืองท่าหรือเมืองที่มีอุตสาหกรรมที่คนญี่ปุ่นเข้ามาทำงานอยู่เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับ วัฒนธรรมของศรีราชาเลยเป็นวัฒนธรรมที่เป็นไทยผสมกับญี่ปุ่นเยอะมาก ถ้าเราไปเที่ยวศรีราชาเราจะเห็นเลยว่า ไม่ว่าเราเดินไปทางไหนอ่ะมันจะมีความเป็นญี่ปุ่นหรืออะไรบางอย่างเนี่ยที่ผสมอยู่ในนั้นอ่ะซะส่วนใหญ่เยอะมากอะไรเงี้ยนะครับผมก็เลยเลือกศรีราชาเป็น set up
เฮ้ยน่ารักมาก เธอฉันพูดตรงๆว่าฉันชอบ
ข
โฟร์ใส่กางเกงขาสั้น
องเรื่องนี้ถ้าใครเคยไปเที่ยวจะรู้เลยว่าเป็นเมืองที่มีทั้งทะเลและภูเขาอ่ะ
มาก ขาน้องสวยมาก
เราก็เลยรู้สึกว่าโรงเรียนเนี้ยมันควรจะบ่งบอก character ของเมืองศรีราชา เราเลยหาคำที่มาเชื่อมกันเป็นคีรินกับสมุทรคีรินหมายถึงภูเขา สมุทรหมายถึงทะเล มันเลยกลายเป็นชื่อโรงเรียนนี้นะครับผม
ก็โรงเรียนของเรานะคะ setting ของเขาก็จะอยู่ที่ศรีราชาจังหวัดชลบุรีค่ะซึ่งมันเป็นบ้านเกิดหนูเองหนูไม่ใช่คนศรีราชาหรอกแต่ว่าเป็นคนชลบุรีค่ะเราก็ต้องยกกองไปอยู่ที่นั่นเพื่อความสมจริงเพราะว่าเหมือนแค่เดินก้าวออกจากรั้วโรงเรียนไปอะค่ะมันก็จะมีแลนด์มาร์คต่างๆหรือว่าเวลาเรานัดเจอกันเม้าท์มอยกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราก็จะนัดกันที่ตามแลนด์มาร์คต่างๆของชลบุรีจะมีทั้งการขึ้นเขาด้วยไป
ปัง หรอไปไทย เลิศ โอ้ยปังโอ้โห
ริมแม่น้ำริมทะเลนู่นนี่นั่นบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนรอดูค่ะเพราะว่ามันสวยมากๆอันนี้ไม่ได้ขายจังหวัดตัวเองนะ
ชุดนี้ตราตรึง
ก็พอไปถ่ายที่ศรีราชานะครับผมก็เหมือนได้ไปเห็นสถานที่ใหม่ๆที่ผมไม่เคยไปครับผมก็เลยรู้สึกว่าแบบว่าผมน่าจะลองไปอีกสักครั้งหนึ่งอ่ะ
ก็เรื่องนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์อ้าวงงเลยซอฟต์พาวเวอร์ยังไง
ไปด้วยได้ไหม
เพราะว่าผมว่าพี่อู๋เขาคิดมาแล้วแหละว่าจะไปถ่ายที่ศรีราชา เพราะว่ามีสถานที่แบบว่าสวยๆ มีนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเลยครับ
เห็นไหมล่ะ
ก็อยากให้ทุกคนติดตาม
ถูกถูก
แล้วก็สามารถไปเที่ยว
โอ้ยน่ารักมาก
ตามกันได้นะ เพราะว่าทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นสถานที่นี้อะไรเงี้ย แล้วก็อยากให้ลองไปเที่ยวกัน
ไม่เคยไปศรีราชาเลย
ยังมีอะไรอยากบอกผู้กำกับไหมครับ
โอ้โหผู้กำกับนี่หาโลได้ดีมากที่นี่แมงหวี่เยอะมาก คือถ้าเดินมาอย่างเงี้ยคือไม่ติดแต่ติดตรงแมงหวี่มันแสดงไม่ได้
อ๋อ พูดแล้วมันเข้าปากเข้าจมูก
พูดแล้ว
ทุกคนนะครับผมคิดวิธีที่ <laughs> ให้แมลงหวี่ไม่ตอบแล้วคือนั่งเฉยๆแมลงหวี่จะตอบเราต้องขับรถเล่นนะครับ ไปพี่ชาย
<laughs> ดื้อมาก
ใส่ความเป็นไทยเข้าไป เช่น อาหารการกิน เสื้อผ้าหรือเพลงหรืออะไรเงี้ย ซึ่งจะได้เห็นแหละว่าเราเอาความเป็นไทยอะไรเข้าไปในเรื่องบ้างอะไรเงี้ยเราเองก็พยายาม balance ให้ความเป็นไทยกับความเป็นญี่ปุ่นเนี่ยอยู่ในเรื่องแล้วรู้สึกว่า มันกลมกล่อม
หนูเชื่อพี่อู๋
เรื่องนี้มันมี character นอกจาก character ตัวละครแล้ว character สถานที่ก็สำคัญอะไรเงี้ยนะครับ หลาย ๆ ครั้งเราเลือกให้สถานที่เป็นพระเอก
ดาดฟ้า
ของเนื้อเรื่องพอๆกับนักแสดงหนึ่งในนั้นที่เป็นพระเอกก็คือ ดาดฟ้า
เราถึงดาดฟ้านะครับก็จะเป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่อะตอมเนี่ยชอบไปครับเวลาเขาเครียดเนี่ยเขาก็จะไประบายบนดาดฟ้าเวลาเขามีความรักเวลาเขารู้สึกอะไรเนี่ยเขาก็จะไปลงที่ดาดฟ้า
ฝุ่นเยอะจัง
ทุกคนเนี่ยถ้าเห็นดาดฟ้ากับอะตอมเนี่ยรู้เลยว่ามันต้องมีแบบว่าอะไรที่มันแบบว่า สักอย่างอะตอมถึงขึ้นไปครับ
ฉากที่เล่นบนดาดฟ้าก็จะเป็นฉากที่ยากยากเลยแหละ เพราะว่าที่ดาดฟ้าเนี่ยมันจะเป็นจุดสำคัญของเรื่อง ด้วยความที่อากาศเมืองไทยไม่เหมือนกับที่ญี่ปุ่น อากาศเมืองไทยมันร้อนแล้วก็แดดมันช่างร้อนระอุซะเหลือเกิน ซึ่งก็ทำให้การทำงานยากขึ้นเป็นอย่างมากครับ
แล้วนอกจากเรื่องความร้อนอ่ะที่เราแบบ จัดการไม่ได้แล้วอ่ะ ความบันเทิงอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องเสียงเนื่องจากว่าโรงเรียนเนี้ย
อืม
ถ่ายอยู่ ใกล้วัดแล้วก็ใกล้โรงงานอยู่ดีวัดก็จะจัดสวดพานยักษ์อย่างเงี้ยอยู่ดีโรงงานนี้อยากจัดฉลองให้กับพนักงาน ก็มีแบบวงดนตรีหมอลำอะไรไม่รู้เสียงดังมันก็ถ่ายไม่ได้
ถ้าจะเงียบเนี่ยจะได้ยินเสียงแบบว่าเหมือนหมอลำอะไรสักอย่างนี่ ทุกคนก็เลยต้องกลับบ้าน ซึ่ง มันเป็นซีนแบบว่าที่กำลังจะแบบว่า
สนุกดีอะการแบบ อยู่ location ดาดฟ้าของโรงเรียนนี้อะไรเงี้ย
นี่วิ่งมาจากบ้านที่มาถ่ายทำเลยนะครับไปมาเวนี้แป๊บแป๊บเงียบเงียบ เฮ้ย อย่านะ
ไอสถานที่ต่อไปคือตัวละครอ่ะมันต้องไปเข้าค่ายที่ต่างจังหวัด
ตอนนี้นะครับอยู่ที่ นครนายก เย้
ก็เรื่องนี้นะคะจะมีการเข้าค่ายด้วยแต่ว่าไม่ใช่การเข้าค่ายแบบว่าไปทะเลชิลๆอะไรแบบนี้ มันจะเป็นการเข้าค่ายที่โหดมากค่ะ แค่เปิดมาสิ่งแรกที่หนูต้องทำเนี่ยก็โหดแล้วหนูต้องไปนอนที่ลานหินตอนเที่ยงอะค่ะ
โอ้โหชุดอะ
แล้วก็รับภาพหลาย ๆ มุมอะไรเงี้ยมันก็จะมีความร้อนหน่อยหนูกับโฟร์ทเนี่ยต้องทำกิจกรรมอะไรด้วยกันค่อนข้างที่จะเยอะ
เหมือนได้มาค่ายลูกเสือจริงๆอ่ะแบบจริงๆอ่ะ
ค่ายเนตรนารีหนูยังไม่โหดเท่า
ผมไปครับผมไปครับ
คือในเรื่องอ่ะเราอ่ะอยากให้น้องอ่ะได้ประสบการณ์เหมือนการเข้าค่ายจริงๆดังนั้นเราก็เลยเลือกสถานที่ของค่ายที่ มันมีฐานจริงๆในการแบบทำกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย
ไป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 เพื่อนไป
จะร้องไห้อยู่
กลัวจริง เคยเล่นอันนี้มาก่อนไหม
เคยที่เคยเล่นสนุกดีนะ
เอ็นดู
แล้วเรามีสนุกไหม
แต่ว่ามันเปื้อน ไม่เปื้อนตรงมันสนุกอะ
เอาทีแรกเลยนะผมไม่คิดว่าฐานมันจะโหดขนาดนั้นผมคิดว่าแบบว่าเด็กๆแบบว่าประถมคงเหมือนแบบฐานแล้วก็ตอนประถมแรกคงไม่หนักอะไรขนาดนั้นพอผมไปเจอปุ๊บเริ่มไม่ใช่ละตะข่ายสูงๆแบบ
ฉันแสบตา
4-5 เมตรอะต้องไปปีนอะโหดกว่าผมไปเข้าค่ายมัธยมอีกนะเมื่อกี้ก็เป็นซีนที่ต้องให้กำลังใจอะตอมครับเขาก็จะปีนมาใช่ไหมแล้วก็จะขึ้นไปสูงสุดเลยถึงจุดสูงสุดแล้วก็เขาก็จะกลัวทีนี้ผมก็เลยให้กำลังใจว่าแบบเออใจเย็นนะใจเย็นใจเย็นพอสั่งคัดปุ๊บ เอออยู่งั้นแหละบ๊ายบาย
เข้าค่ายนะครับเป็น สิ่งที่หนักที่สุดในชีวิตการทำงานของผมนะครับ ก็ผมเนี่ยต้องบุกป่าฝ่าดงเพื่อความรักของผมผมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าขี้แพ้อะไรเงี้ยแล้วผมก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วผมเนี่ยก็จะชอบโดนลงข้างกับพื้นลงไปปีนต้นไม้ลงไปทำอะไรสารพัดเลยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเหนื่อยครับแต่ว่าสนุกนะเป็นประสบการณ์ที่ผมจะจำไม่ลืมเลยนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเป็นฉากที่สนุกมากครับ
อีกหนึ่งซีนที่ภูมิใจนำเสนออีกคือกีฬาสี
เอ้ยน่ารักมาก
เราใช้นักแสดงสมทบเนี่ยเยอะมากกว่า100ชีวิตนะครับผมในการเนรมิตงานกีฬาสีนี้ให้เหมือนจริงรวมถึงให้น้องเล่นกีฬาจริงๆทั้งแบบแบดวอลเลย์บาสคือน้องๆพวกนี้ต้องไปเวิร์กช็อปเล่นกีฬาพวกนี้ให้ได้เหมือนจริงเพื่อที่จะมาถ่ายซีนกีฬาสีนี้
โอ้โห
ปิดกล้องแล้วค่ะหนูเป็นคนปิดกล้อง
เรื่องนี้มีการเล่นกีฬาหลายอย่างมากครับ มีตีแบดครับ มีเล่นบาสวอลเลย์
อุ้ย
ใช่ ถ้าหลักๆนะ แล้วก็มีแข่งกีฬาสีแบบชักเขย่อวิ่งนู่นนี่สิ่งกีฬาเยอะมาก แต่ผมโอเคผมทำได้เพราะว่าผมเป็นนักกีฬาอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้เล่นบาส ผมเคยเล่นบาสแค่แบบ 3-4 รอบเอง ซึ่งครั้งนี้คือครั้งที่ผมได้เล่นบาสเยอะที่สุดในชีวิตแล้ว คือเข้าซีนก็คือต้องเล่นสู้กับพวกนักกีฬาให้ได้อะ
ก็มันจะมีซีนที่ต้องไปแข่งบาสต่างโรงเรียนนะฮะด้วยความที่พวกเรามันเป็นทีมบาสของโรงเรียน
เราต้องเป็นแบบ คนหล่ออะ
แล้ว พี่ๆนักบาสที่มาเล่นเป็นทีมคู่แข่งของเราอ่ะเป็นนักบาสตัวจริง ซึ่งแบบแต่ละคนนี่คือแบบผมต้องเงยหน้ามองอ่ะ แล้วเขาวิ่งกันแบบจริงจังมากผมแบบพี่อันนี้ถ่ายนะไม่ใช่โอลิมปิกพวกพี่ใจเย็นๆ แต่ว่าพวกผมก็สู้ฮะผมก็แบบไม่ยอมเพื่อภาพที่สวยที่สุด
เห็นซีนคู่แข่งรู้สึกไง
พี่ดู น้องคนนั้น สูงกว่าผมประมาณ
ต้องรอดู
30 เซนได้
ในจังหวะที่เรากำลังถ่ายซีนกีฬาสีซีนหนึ่งเนี่ยเราถ่ายมาประมาณ10กว่าคิวแล้วอะไม่เคยต้องเผชิญปัญหาเรื่องฝนตกเลยแต่อยู่ๆวันนั้นฝนก็ตกลงมาซะงั้นกำลังถ่ายก็ถ่ายไม่ได้ก็ต้องทุกคนก็ต้องโกยของทุกอย่างเก็บเข้ามาเพื่อไม่ให้โดนฝนอะไรอย่างเงี้ย
ฝนตกครับทุกคน ไม่ตกไม่ตก ฝนมาแล้ว
เราอุตส่าห์เลี่ยงถ่ายหน้าฝนแล้วนะทำไมอยู่ดีฝนก็ตกลงมาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายแล้วเราก็รอจนฝนหยุดตกแล้วเราก็กลับไปถ่ายซีนนั้นได้
ดื้อมาก เอ้ย
อีกซีนหนึ่งที่เป็นซีนที่ทุกคนจะได้เห็นภาพสวยๆแล้วกัน เป็นซีนที่อยู่สถานีรถไฟหัวลำโพงครับ เนื่องจากตัวละครเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็เลย เวลาจะมากรุงเทพเนี่ยก็ต้องนั่งรถไฟมา
เรื่องเราเนี่ยเกิดขึ้นที่ศรีราชา มันต้องมีซีนที่ตัวละครต้องเดินทางมากรุงเทพด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย เราก็เลยเลือกความคลาสสิกหนึ่งในการคมนาคมที่น่ารักของประเทศไทยก็คือรถไฟอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ความสามารถพิเศษของผมคือการโยนน้ำแข็ง
โฟนน่ารักมาก
ก็สำหรับเจมีไนน์โฟร์ทนะคะ ก็บอกเลยว่าไม่เหมือนอะตอมกับกองทัพเงี้ยเวลาเขาอยู่ด้วยกันก็คือป่วนมากค่ะ
โยวันนี้อยู่กับโฟร์ทณัฐวรรธน์บอกเลย ผมเนี่ยมันไม่อ่อนหัด แต่ตอนเนี้ยผมกำลังจะเป็นหวัด เพราะว่าตื่นเช้าและก็ฝนกำลังจะตก โยฝนกำลังจะตก แต่กบมันร้องอบอบ
พี่เจมีไนน์โฟร์ทครับเวลาเขาเข้าฉากด้วยกันผมรู้สึกว่าเขาจะมีความเข้ากันได้ดีนะเวลาสองคนนี้อยู่ด้วยกันมันจะมีความแบบ
น่ารัก
moment อะไรบางอย่าง
โชกุนเห็นใช่ไหมลูก
ก็อยากให้ทุกคนติดตามดูครับ
ประเทศไทยเมืองหนาวครับ
ดูเสื้อหนูหน่อย
หนาวใจ
เห็นเวลา นี
พี่เจมส์ไนกับพี่โฟร์เหรอ
่
ผมรู้สึกว่าในกล้องเขาดูสนิทกันแล้วนะ แต่นอกกล้องเขาสนิทกันกว่าในกล้องอีกฮะเขาเล่นด้วยกันตลอดอะถ้าเรา มีเพื่อนสักคนหนึ่งที่ทำงานด้วยกันเรื่อยๆก็คงแบบ ประมาณนี้แหละ มันดู happy ดีฮะ
ถูกถูก เขินฉันเขินอ่ะ
เพลงประกอบซีรีส์เรื่องนี้หรอ มีเพลงที่โฟร์ทร้องเดี่ยว มีเพลงที่เจมีไนน์ร้องเดี่ยว
ว้าย
แล้วก็เพลงคู่นะครับ
ปัง
เป็นเพลงที่ลักษณะ แตกต่างกันทั้ง3เพลง เพลงแรกที่เราจะปล่อยนะครับ ชื่อเพลงลบยัง เป็นเพลงคู่ของ2คนนี้แหละ เป็นอีกแนวที่เรียกว่า ไม่ค่อยได้ฟังจาก2คนนี้ละกันอะไรเงี้ยเป็นเพลงเร็วเพลงสนุก
น่ารักมากพี่อยู่
เราทำ เพลงคราวนี้ขึ้นมาเพื่อให้เหมาะกับเรื่องนี้จริงๆและเหมาะกับ character ของตัวละครในเรื่องจริงๆอะไรเงี้ยนะครับผมลองฟังดูแล้วกันครับว่าเพลงมันจะน่ารักขนาดไหน
ดีมากน่ารักมาก เลิศอ่ะ โอ้ยเธอเมื่อกี้เจมีไนน์หล่อมาก
สำหรับซีรีส์เรื่อง My Love Mix-Up นะครับ หรือว่าเขียนรักด้วยยางลบในเวอร์ชั่นไทยเนี่ยอยากให้คนดูเนี่ยได้ติดตามแล้วก็เปิดใจกับรสชาติใหม่ๆ ตัวน้องนักแสดงทุกคนแล้วก็รวมถึงทีมงานพยายามเต็มที่มากๆกับงานนี้แล้วก็ละเอียดกับมันมากๆ คิดว่าสิ่งที่คนดูจะได้ไปแน่นอนเป้าหมายหลักในการทำซีรีส์ของผมเหมือนเดิมคือ คนดูจะต้องได้รับความสุข ทุกตอนหลังจากที่ดูจบไปอะไรเงี้ยครับ นอนยิ้มนอนฝันดีอะไรเงี้ย
ตาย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 
นั่นคือ จุดสูงสุดในการทำซีรีส์ของผมแล้ว อยากให้คนดูรู้สึกมีความสุข ที่ได้ดูทุกตอนจริงๆอะไรเงี้ยครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับกับ My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบนะครับผม
ก็เขียนรักด้วยยางลบ My Love Mix Up นะคะ ไม่ได้ให้แค่ความบันเทิง ความโบ๊ะบ๊ะ comedy หรือว่าความโรแมนติกอย่างเดียว ซีรีส์เรื่องนี้มันคือสิ่งที่ไปจุดประกายความหวังของใครสักคน มันทำให้เราอะกล้าที่จะบอกรักคนที่เราอยากบอกมากขึ้น อยากให้ทุกคนเอาใจช่วยค่ะว่ามัดหมี่จะสมหวังกับความรักที่เขาเขียนไว้ในยางลบหรือเปล่าค่ะ
เธอเยป่านมาแน่
สิ่งที่ผมคิดว่า
เยป่านมาแน่
ดูแล้วได้กลับไปนั้นก็คือเอาอย่างแรกเลยความสนุกแน่นอนต้องได้อยู่แล้ว
ดังแน่นอน
แล้วก็การดูซีรีส์เรื่องนี้ก็เหมือนแบบว่าอาจจะทำให้เราได้ย้อนกลับไปในวัยที่แบบว่าเราเรียนแล้วได้แอบชอบใครสักคนครับ แล้วอาจจะมอบความกล้าให้ใครบางคนที่แบบว่าคิดว่า
อืม
เราจะบอกเขาดีไหมอะไรเงี้ยครับ EP แรกๆฮาร์ปอาจจะดูเป็นคนที่แบบว่าพูดจาแบบผงผางดูตรงไปตรงมาก็ อยากให้ทุกคนติดตามดูไปเรื่อยๆครับ จริงๆฮาร์ฟเขาก็ไม่ใช่คนแย่อะไรขนาดนั้นครับ
ครับอยากฝากซีรีส์เรื่องนี้ครับเพราะว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยถ้าพูดว่าให้อะไรกับคนดูได้จะต้องได้สิ่งนี้แน่นอนคือได้ความสนุก นั่นคืออย่างแรกแต่ว่ามันก็จะมีซีนกับครอบครัวเกี่ยวกับความรักแล้วก็มีซีนเพื่อนมีนู่นนี่ยังไงก็ไม่รู้ซึ่งก็อยากให้ทุกคนไปดูกันครับ
ได้ความสนุกแน่นอนครับ ผมเชื่อว่าเรื่องนี้มันต้องออกมาดีครับ เพราะว่าทุกคนตั้งใจทำงานกันมากครับผมคิดว่าได้ข้อคิดเยอะมากนะ เรื่องนี้อาจจะดูเหมือนเป็นเรื่องที่ดูให้ เพื่อสนุกเฉยๆแต่ว่าไม่ใช่ครับผมว่าตัวละครอะตอมสอนอะไรผมเยอะมากในเรื่องเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยถ้าทุกคนได้ดูแล้วเนี่ยทุกคนจะตกหลุมรักตัวละครนี้เป็นอย่างแน่นอนนะครับ
โอเค งั้นปิดกล้องครับ
เย้ อ่ะพี่ออฟ
มาเจอกันนะครับทุกคนครับ
นานมาแล้วที่มนุษย์เราคิดหาวิธีที่จะช่วยให้ความรักสมหวัง หนึ่งวิธีที่ฮิตก็คือการเขียนชื่อคนที่ชอบลงไปในยางลบ ขอโทษนะคนที่มันมีชอบอะเราก็ชอบเหมือนกันแหละ
ต่อจากเนี้ยเราจะช่วยอะตอมเอง
ฝากตัวด้วยนะครับโค้ช
หลังจากเนี้ย
อยู่ดีก็ต้องรู้สึกเหมือนจะร้องไห้
เยอะเลยนะยิ่งเราใช้ยางลบมากเท่าไหร่อ่ะเราก็จะยิ่งได้ใกล้ชิดกับคนที่เราชอบมากขึ้นเท่านั้น
หรือว่านายคิดว่ามันน่ารักหรือเต้าเหรอ
นายช่วยรอคำตอบกันหน่อยนะเราอยากรู้จักอะตอมให้ได้มากกว่านี้ก่อน
คือเราเริ่มจะชอบนายแล้วจริงๆอ่ะ
ตอม
อุ้ยตอม
เมื่อกี้ได้ฟังไหมเนี่ย
ใครไม่ฟังรู้เรื่องอ่ะอยู่ในห้อง2 ต่อ 2กับคนที่เพิ่งบอกชอบไปอ่ะมันก็ต้องตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติดิ
มีคนบอกเราว่าตอนที่เราชอบใครอ่ะสารเซโรโทนินจะหลั่งแล้วมันจะเหมือนมีผีเสื้อบินอยู่ในท้อง เรามาลองคบกันดูนะ
ฮะ
แต่ใจเย็นนะ อย่ามองข้างล่าง
โอ้โห ขนลุกอ่ะ
กูแค่รู้สึกแปลกๆอะตอนที่รู้ว่าตอมจะไม่ไปเรียนกรุงเทพกับกู
ไม่อยากให้รถไฟขบวนนี้ออกไปเลย
คือเรา คือเราชอบฮามาตั้งนานแล้วอะ
ฮะ มัดมี่ตบเราทำไมอะ
เอ้ยน่ารัก
อย่างน้อยอะเราก็รู้ว่าความรักอะมันไม่ได้แย่เสมอไปอะ ถ้าเราเจอคนที่ใช่อะนะ
คนที่ใช่ ที่ผ่านมานายเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนตลอด คราวนี้เราขอเป็นฝ่ายที่เริ่มก่อนบ้างนะ
ติดตามชม My Love Mix Up เขียนรักด้วยยางลบ ทุกวันศุกร์เริ่มตอนแรก 7 มิถุนายนนี้ เวลา 2 ทุ่มครึ่ง ทางช่อง GMM 25 ดูย้อนหลังได้ที่วิวเวลา 4 ทุ่มครึ่ง
วีคหน้า เจอกัน
เอ้ย รอเลยเนี่ย โหสปอนเซอร์เยอะมากสปอนเซอร์เยอะมากแล้วแบบ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ อ่ะก็จบลงแล้วสำหรับ My Love Mix Up EP ที่0นะจ๊ะจะบอกว่าแบบน่าดูมาก เธอเชื่อป่าวว่าฉันแบบไม่เคยดูแบบสัมภาษณ์อะไรแบบนี้เลยอ่ะหมายถึงว่าแบบไม่เคยดูก่อนที่จะดูซีรีส์อะไรเงี้ย อันนี้คือเรื่องแรกของ GMMTV ที่ฉันกล้าพูดเลยว่าฉันดูครั้งแรก แล้วฉันรู้สึกว่าแบบโหแต่ละคนมัน มีความซับซ้อนในตัวละครเยอะมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบคือมันได้เห็นเบื้องหลัง การทำงานจริงๆ ได้เห็นบทบาทที่ เด็กคนคนหนึ่งที่เขาเอาไปทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นป่านอย่างเงี้ย พอมาฟังคนอื่นเขาพูดอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโหเด็กคนนี้แบบ คือมันแค่รู้สึกว่าแบบมุมมองบางอย่างมันเปลี่ยนไปอ่ะ คือตอนแรกอ่ะเราคิดว่าป่านกับโชกุนเนี่ย คือเรามองภาพไม่ออกว่าด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงใหม่ใช่ป่ะ แล้วแบบด้วยความที่เขาแบบวันที่เขาประกาศ part แรกอ่ะ แล้วแบบ My Love Mix Up มา แล้วมีนักแสดงใหม่2คนอ่ะ ฉันแบบน้องจะไหวปะวะอะไรเงี้ย คือด้วยความที่ตอนนั้น เจมีไนน์โฟร์ท คือมามาก มาแล้วแบบ คือรู้สึกว่ามันดีมากอะไรเงี้ย แล้วทีนี้กลายเป็นว่าแบบมีนักแสดงใหม่2คน ตอนแรกเราก็แอบรู้สึกว่าแบบน้องจะไหวไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าพอแบบมาเห็นทุกวันเนี้ย จนวินาทีนี้ที่แบบสัปดาห์หน้ามันจะ on แล้วอะ เรารู้สึกว่าเขาเลือกถูกคนละ เขา cast นักแสดงมาดีมาก เรารู้สึกว่าแบบป่านคือเหมาะสมมาก กลายเป็นว่าแบบทุกวันตอนเนี้ยคือฉันรู้สึกว่าป่านมีเสน่ห์ชิบหาย แล้วก็รู้สึกว่าป่านมาแน่อะ รู้สึกว่าแบบโหมันพอได้ฟังอะมุมมองบางอย่างเรารู้สึกว่าแบบ ไม่รู้อะแค่รู้สึกว่าแบบอ๋ออยู่ดีๆก็ตกหลุมรักผู้หญิงคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบป่านน่ารักจริงๆ แล้วก็โชกุนอะไรอย่างเงี้ยแบบน่ารักมาก คือเจมีไนน์โฟร์ทคือไม่มีอะไรจะพูด คือมันแบบเลิศอะ มัน มันนำถึงมาก EP 0เนี่ยได้เห็นความน่ารักของเขาสองคนเยอะมาก moment แบบ part สุดท้ายเนี่ยเมื่อกี้แบบ อีช็อตผูกโบอ่ะน่ารักมาก แล้วใดๆคือฉันกล้าพูดเลยว่าเรื่องเนี้ยจะทำให้คนตกหลุมรักน้องโฟร์เยอะมาก แบบเยอะขึ้นกว่าเดิมอะเจมีไนน์ด้วยเหมือนกัน คือมันแล้วแต่ว่าคนที่จะตกอะมันจะเป็นคนประมาณไหน เพราะว่าอย่างเจมีไนน์ character มันชัดมากโฟร์ก็ character ชัดมากเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ ก็เลือกเลยว่าจะชอบแบบไหนอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าบทสองบทเนี้ยจะทำให้แบบคนรักและเอ็นดูโฟร์เจมีไนน์เยอะขึ้นมาก พวกเราก็พร้อมที่จะยินดีแล้วก็พร้อมที่จะเป็นกำลังใจ support น้องๆทุกคนทั้ง 4-5 คนแบบนี้เสมอไปนะจ๊ะ ก็ต้องรอติดตามว่า EP 1 ของ My Love Mix Up จะเป็นยังไง ก็ต้องฝากทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วย แล้วก็เจอกันใหม่สัปดาห์หน้ายังไงก็ ฝากทุกคนด้วย ฝากช่อง Little T ด้วยนะจ๊ะ เจอกันแน่ บ๊ายบาย